ชื่อของฉันคือ Astrologist Mona Magistus แปลว่า Mona โหรแห่งดวงดาวผู้ยิ่งใหญ่ ค่าซ่อมอุปกรณ์ ค่าลูกโลกท้องฟ้าจำลอง นิตยสารวิชาการที่สั่งไปและค่าเช่าบ้านที่ยังไม่ได้จ่ายอีก การจำกัดความต้องการทางวัตถุนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนของโหรแห่งดวงดาว มีเพียงการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเท่านั้นที่จะทำให้เราเห็นสัจธรรมของโลก เงาแห่งโชคชะตา เจาะลึกโชคชะตา จงยอมรับชะตากรรม กระจกแห่งมายา นี่คือโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ ฉันน่ะรู้ล่วงหน้าตั้งนานแล้ว